ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณยอดดอยอินทนนท์แล้วครับ ซึ่งมีความสูงประมาณ 2,565 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะฮะส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นสถานีเรดาร์ของกองทัพอากาศนะที่อยู่บนยอดดอย ตรงนั้นก็จะเป็นลานจอดรถแล้วก็จะเป็นจุดชมวิวนะแต่ช่วงนี้หมอกเยอะ ห่างจากป้าย ยอดสูงสุดนะมานิดนึงก็จะเป็นสถูปของ เจ้าเมืองเชียงใหม่นะ เจ้าอินทรวิเชยานนท์นะครับ ด้านหลังพระสถูปนะก็จะเป็น หมุดนะครับ GPS นะ ยอดสูงสุดของดอยอินทนนท์นะ 2,565 เมตร ยอดดอยอินทนนท์นะชื่อว่า อ่างกาหลวงนะครับเพราะจะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่แล้วก็จะมีก้อนหินคล้ายๆรูปอีกาอยู่ ต่อมานะครับ ก็จะมีการอัญเชิญอัฐิ ของพระเจ้า อินทรวิทยานนท์นะขึ้นมา ประดิษฐานข้างบนยอดจึงเปลี่ยนมาชื่อว่าดอยอินทนนท์จนถึงปัจจุบัน อันนี้ก็คือบริเวณภายในของ พระมหาธาตุนพพลภูมิสิรินะครับ ก็จะเป็นของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะ สร้างถวายครบ5 รอบนะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะส่วนด้านบนก็จะเป็นพุทธประวัตินะครับ นี่ ตอนเกิดนะครับ อันนี้ตรัสรู้ อันนี้ปรินิพพาน ส่วนบริเวณฝาผนังด้านล่างก็จะเป็น พระกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้านะ พระบรมราชินีนาถ จากบริเวณทางขึ้นนะครับขึ้นมานะครับ ก็จะมี เจดีย์อยู่สองฟากครับ ด้านฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นเรียกว่าองค์แม่นะครับ นพพลภูมิสิรินะ ฝั่งนี้นะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครบรอบ5 ปีนะครับครบ5 รอบนะครับจากบริเวณทางขึ้นนะครับ เราก็จะมาถึง ทางขึ้นพระมหาธาตุนะครับ พระมหาธาตุองค์ขวามือนะครับ ชื่อว่าพระมหาธาตุนพพลภูมิสิรินะครับ สร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ครบ5 รอบนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือนี่ พระมหาธาตุ นพเมธนีดลนะครับ สร้างถวายในหลวงนะครบ5 รอบเช่นกัน ตรงนี้อยู่ในระหว่างการซ่อมแซม นี่ก็คือเจดีย์องค์พ่อนะครับพระมหาเจดีย์ นพเมธนีดลนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงบูรณะนะครับส่วน ภาพฝาผนังนี่ก็จะเป็น ภาพต่างๆครับอย่างภาพนี้ก็จะเป็นตอนตรัสรู้นี่ตอนประสูตินะครับตอนนี้เราอยู่ในพระมหาเจดีย์นพเมธนีดลนะ องค์พ่อนะครับ ซึ่งจิตรกรรมฝาผนังก็จะเป็น เกี่ยวกับพุทธประวัตินะอันนี้ตอนประสูตินะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตอนตรัสรู้นะครับ ตรัสรู้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตอน แสดงปฐมเทศนานะครับ ส่วน สุดท้ายนี่ก็จะเป็นตอนปรินิพพานครับ ส่วนด้านบนนี่ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะบูรณะ เลยไม่มีอะไรเลย <laughs> ข้างบน บริเวณภายนอกของเจดีย์ก็จะ เป็นสวนไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นองค์แม่นะครับ ฝั่งตรงข้ามนี้ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ด้านล่างนะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นเจดีย์องค์แม่นะครับ นพพลภูมิสิรินะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นเจดีย์องค์พ่อนะครับ นพเมธนีดลนะครับ ข้างๆก็จะเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ส่วนฝั่งในหลวงนี่ มีน้ำตกด้วย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือบริเวณที่ทำการอุทยานดอยอินทนนท์นะครับ อยู่หลักกิโลเมตรที่31นะจากปากทาง <coughs> ข้างหน้าก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับที่เราทานข้าวกลางวันเนี่ย